Duck ของหนู duck
Eigenlijk wilde ze door. Nummer twee van Volt.
ของใคร
Maar vandaag levert ze pasjes
เป็ดเป็ดของดอลล่าค่ะ เป็ดของดอลล่า ดอลล่าแบ่งน้องเล่นด้วย แบ่งน้องเล่นนะคะ เป็ด เป็ดดอลล่า เป็ดดอลล่า เป็ดของดอลล่าค่ะ ดอลดอลล่าหวงเป็ดเขาค่ะ <laughs> ให้น้องเล่นเหรอลูก ให้น้องเล่นของหนู แต่หนูไม่เล่นแล้วอ่ะ หนูโตแล้วนะ ให้น้องเล่นหน่อยนะคะ เป็ด <laughs> ดอลล่าหวงเป็ด เออ เป็ดของดอลล่าเหรอลูกฮะ เป็ดของดอลล่าเหรอครับอ่า
Oscar not
อ่าเป็ดของดอลล่าเหรอครับ อืม ไปเล่นออสการ์ไปเล่นกับน้องหน่อยลูกไป เล่นกับน้องหน่อยนะครับ ออสการ์เล่นกับน้องหน่อยนะครับ ไป ออสการ์เล่นกับน้องหน่อยนะครับ